สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้นะคะพบกับคุณครูเมย์นะคะ ในคลิปวิชาประวัติศาสตร์นะคะ เรื่องการแบ่งยุคสมัยในการศึกษาประวัติศาสตร์นะคะ โดยในการศึกษาประวัติความเป็นมาของมนุษยชาตินะคะจำเป็นจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ เพื่อจะได้ทราบว่าเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นในช่วงเวลาใดนะคะ เหตุการณ์ใดเกิดขึ้นก่อนหรือหลังนะยุคสมัยทางประวัติศาสตร์นะคะ จะแบ่งออกเป็น2ยุคใหญ่ๆ ได้แก่ ยุคก่อนประวัติศาสตร์ และยุคประวัติศาสตร์นะคะ เกณฑ์การแบ่งยุคสมัยในการศึกษาประวัติศาสตร์ จะยึดตามการพบตัวอักษรนะคะ ซึ่ง ยุคก่อนประวัติศาสตร์นะคะ ก็คือยุคที่มนุษย์เนี่ยยังไม่มีตัวหนังสือสำหรับบันทึกเหตุการณ์ต่างๆนะคะ ยุคก่อนประวัติศาสตร์แบ่งออกเป็น2ยุคก็คือ 1 ยุคหิน 2 ยุคโลหะนะคะ โดยยุคหินนะคะเป็นยุคที่มนุษย์เนี่ยดำรงชีวิตอยู่กับธรรมชาติ โดยล่าสัตว์หาอาหารจากธรรมชาติ แล้วก็ยังไม่รู้จักสร้างที่อยู่อาศัยเป็นหลักเป็นแหล่งนะคะ รู้จักทำเครื่องมือเครื่องใช้จากหินนะยุคโลหะก็คือเป็นยุคที่พัฒนามาจากยุคหินนะคะ รู้จักการเพาะปลูกเลี้ยงสัตว์เป็นอาหาร รู้จักนำแร่เช่นเหล็กทองแดงนะคะ มาทำเครื่องมือเครื่องใช้และก็เครื่องประดับต่างๆนะคะ ส่วนยุคประวัติศาสตร์นะคะก็คือยุคที่มนุษย์เนี่ยมีตัวหนังสือใช้บันทึกเรื่องราวต่างๆนะคะ ยุคประวัติศาสตร์ที่เป็นสากลเนี่ยจะแบ่งได้เป็น4ยุคนะคะ คือยุคประวัติศาสตร์สมัยโบราณนะคะ ยุคประวัติศาสตร์สมัยกลาง ยุคประวัติศาสตร์สมัยใหม่นะคะ และยุคประวัติศาสตร์ร่วมสมัยนะคะ เด็กๆจะเห็นได้ว่ารูปนะคะที่ครูขึ้นให้ดูนะคะ จะเป็นหลักฐานนะคะ จะเป็นตัวอย่างสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ ที่เป็นหลักฐานในยุคก่อนประวัติศาสตร์ทั้งสิ้นนะคะ แล้วเดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูจะให้ดูวิดีโอนะคะ เกี่ยวกับยุคก่อนประวัติศาสตร์ แล้วก็ยุคประวัติศาสตร์ว่ามันมีความเป็นมาอย่างไรนะคะ ทีนี้นะคะเด็กๆมาดูนะคะในยุคสมัยที่ใช้ในการศึกษาประวัติศาสตร์ไทยเนี่ยนะคะ จะแบ่งเป็น4สมัยก็คือสมัยที่1สมัยก่อนสุโขทัยนะคะ ช่วงเวลาก่อนตั้งอาณาจักรสุโขทัย สมัยที่2คือสมัยสุโขทัยตั้งแต่พุทธศักราช 1792 ถึงพุทธศักราช 2006 นะคะ สมัยที่3คือสมัยอยุธยานะคะ ตั้งแต่พ.ศ.
1893 ถึงพศ 2310 และสมัยสุดท้ายนะคะ ขอโทษนะคะ ยังไม่ใช่สมัยสุดท้ายนะลูกนะ อันนี้เป็นสมัยที่ 4 ก็คือสมัยธนบุรีนะคะ ตั้งแต่พศ 2310 ถึงพศ 2325 นะคะ สุดท้ายนะคะคือสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะคะ สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น แล้วก็สมัยรัตนโกสินทร์ยุคปรับปรุงประเทศนะคะ แต่ในสมัยที่เรากำลังอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือสมัยประชาธิปไตยนะ ตั้งแต่พศ 2475 นะคะ จนมาถึงปัจจุบันนะคะ เขาเรียกว่าสมัยประชาธิปไตยนะคะ ก็คือทำไมจะต้องบอกว่าเป็นสมัยประชาธิปไตย เพราะว่า เรามีพระมหากษัตริย์นะคะ ทรงเป็นประมุขนั่นเองนะลูกนะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะมาบรรยายนะคะ เกี่ยวกับสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นก็คือตั้งแต่พศ 2325 ถึงพศ 2394 นะคะ จะอยู่ในช่วงรัชกาลที่ 1-3 นะคะ เป็นช่วงฟื้นฟูอาณาจักรในด้านการปกครองบ้านเมือง เศรษฐกิจ ศิลปวัฒนธรรม และพระพุทธศาสนานะคะ ส่วนในสมัยรัตนโกสินทร์ยุคปรับปรุงประเทศนะคะ จะอยู่ในช่วงพศ 2394 ถึง 2475 นะคะ จะมีการติดต่อกับชาวต่างชาตินะคะ มีการปรับปรุงประเทศให้ทันสมัยแบบตะวันตกนะ จึงมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะครูเมย์จะให้เด็กๆดูเกี่ยวกับ เรื่อง การแบ่งยุคสมัยในการศึกษาประวัติศาสตร์นะคะ ก็จะมียุคก่อนประวัติศาสตร์ และยุคประวัติศาสตร์นะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือยุคสมัยที่ใช้ในการศึกษาประวัติศาสตร์ไทยนะคะ เด็กๆตั้งใจดูนะลูกนะ
อาทิตย์นี้พ่อและแม่ พาจอยไปเที่ยวมิวเซียมสยาม ซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้ของสถาบันพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้แห่งชาติ สังกัดสำนักนายกรัฐมนตรี
เพื่อนของพ่อหลายคนบอกให้พ่อพาครอบครัวมาดูนิทรรศการที่นี่ให้ได้
ทำไมล่ะจ๊ะพ่อ ที่นี่แตกต่างจากพิพิธภัณฑ์อื่นยังไง
ก็ที่นี่เป็นแหล่งรวมความรู้ทางด้านประวัติศาสตร์และศิลปวัฒนธรรมอย่างแท้จริงไงล่ะ
เหมาะสำหรับจอยเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่าจ้ะ ห้องแสดงนิทรรศการถาวร เรียงความประเทศไทยของพิพิธภัณฑ์นี้ มีทั้งหมด 15 ห้องด้วยกัน เนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องราวตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันของผู้คนและดินแดนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และในประเทศไทย จอยชอบที่นี่จังเลยค่ะ ดูเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ทันสมัยมากเลยค่ะ แล้วห้องนี้คือห้องอะไรคะพ่อ
ห้องนี้คือห้องเบิกโรงจ้ะ เป็นการเบิกตัวละครทั้ง7ที่จะพาผู้ชมย้อนกลับไปสู่เรื่องราวอันเป็นต้นกำเนิดจากสุวรรณภูมิสู่สยามประเทศถึงประเทศไทยเพื่อค้นหาคำตอบว่าเราคือใครและอะไรคือไทยจ้ะนี่เป็นการจัดนิทรรศการผ่านเทคโนโลยีสมัยใหม่เลยนะ
ใช่แล้วที่นี่ใช้เทคโนโลยีการเล่าเรื่องผ่านตัวละคร เหมือนเรากำลังดูหนังเป็นตอนๆเลยนะคะ
ใช่แล้วลูก
หลังจากนั้นจึงขึ้นไปชมห้องเปิดตำนานสุวรรณภูมิที่ชั้น 3 สุวรรณภูมิหมายถึงดินแดนดั้งเดิมก่อนที่จะมีอาณาจักรต่างๆเกิดขึ้น มนุษย์ที่อาศัยอยู่ในดินแดนแถบนี้เราเรียกว่ามนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์
เป็นไงบ้างลูก เห็นวิถีชีวิตของมนุษย์สมัยก่อนประวัติศาสตร์แล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ดูเขาลำบากนะคะ ต้องหาอาหารกินเองตามธรรมชาติ อาศัยอยู่ในถ้ำ แล้วยังต้องอพยพเร่ร่อนตามฝูงสัตว์อีกด้วย แต่เอ๊ะแม่คะ ทำไมพ่อถึงใช้คำว่า สมัยก่อนประวัติศาสตร์ด้วยล่ะคะ แล้วจอยรู้จักความหมายของประวัติศาสตร์หรือยังล่ะลูก ประวัติศาสตร์ก็หมายถึงการเรียนรู้เรื่องราวของผู้คน ซึ่งเป็นเรื่องราวที่ผ่านมานานแล้ว ใช่ไหมคะ ใช่แล้วจ้ะ เมื่อเป็นช่วงเวลาที่ยาวนาน นักประวัติศาสตร์จึงได้แบ่งช่วงเวลาออกเป็นยุคสมัย เพื่อความสะดวกในการศึกษาประวัติศาสตร์
นอกจากนี้ยังใช้เกณฑ์ในการแบ่งอีกด้วยนะ ถ้าอย่างนั้นเรามานั่งคุยกันตรงนี้ดีกว่า สมัยก่อนประวัติศาสตร์หมายถึงสมัยที่ผู้คนในสังคมนั้นยังไม่มีตัวหนังสือใช้เพื่อบันทึกเรื่องราวต่างๆ
ใช่แล้วจ้ะ และนอกจากนี้สมัยก่อนประวัติศาสตร์ยังแบ่งออกเป็นสองยุคอีกด้วย นั่นก็คือ ยุคหินกับยุคโลหะจ้ะ แล้วทำไมถึงเรียกว่ายุคหิน ยุคโลหะคะ
เพราะมนุษย์ในยุคหิน ใช้หินทำเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆและอยู่ไม่เป็นที่ จะเร่ร่อนไปยังบริเวณที่มีความอุดมสมบูรณ์ดำรงชีวิตโดยอาศัยธรรมชาติเก็บของป่าล่าสัตว์
คงใช้หินเป็นอาวุธด้วยใช่ไหมคะ
ใช่จ้า
ถ้าอย่างนั้นจอยพอจะเข้าใจแล้วค่ะว่าเพราะอะไรถึงเรียกยุคต่อมาว่ายุคโลหะ แล้วลูกเข้าใจว่ายังไงล่ะจ๊ะ จอยคิดว่ามนุษย์ยุคโลหะทำเครื่องมือเครื่องใช้จากโลหะใช่ไหมคะ ใช่แล้วลูกมนุษย์ยุคโลหะในระยะเริ่มแรกได้มีการนำเอาทองแดงดีบุกมาใช้เพื่อทำเป็นเครื่องมือเครื่องใช้อาวุธและเครื่องประดับนอกจากนี้ยังมีพัฒนาการมากขึ้นเริ่มอยู่เป็นหลักเป็นแหล่งรู้จักการเพาะปลูกและเลี้ยงสัตว์เป็นอาหาร และเราก็สามารถเรียนรู้เรื่องราวของมนุษย์สมัยก่อนประวัติศาสตร์ได้จากการขุดพบเครื่องมือเครื่องใช้และเครื่องประดับเหล่านี้
นอกจากนี้นะลูก เรายังสามารถศึกษาจากโครงกระดูก ซากพืชซากสัตว์และภาพเขียนจากผนังถ้ำที่เป็นที่อยู่อาศัย
จอยพอจะเข้าใจเรื่องราวของมนุษย์สมัยก่อนประวัติศาสตร์แล้วล่ะค่ะ และก่อนที่เราจะไปรู้จักกับสมัยประวัติศาสตร์นั้นเรามาทำกิจกรรมสนุกๆกันก่อนนะคะ ภาพต่อไปนี้เป็นภาพหลักฐานทางประวัติศาสตร์ในดินแดนไทยให้น้องๆแยกภาพระหว่างยุคหินกับยุคโลหะให้ถูกต้องค่ะ เรามาดูกันต่อเลยนะคะว่าคุณพ่อพูดถึงสมัยประวัติศาสตร์อย่างไร
แผ่นดินไทยของเรามีความอุดมสมบูรณ์ทำให้มนุษย์เข้ามาตั้งถิ่นฐานอาศัยอยู่ตั้งแต่เมื่อหลายหมื่นปีมาแล้ว และได้มีการพัฒนาขึ้นเป็นลำดับ โดยรวมกันเป็นหมู่บ้านชุมชน เมืองและเจริญรุ่งเรืองเป็นแว่นแคว้นหรืออาณาจักร แล้วจึงพัฒนามาเป็นอาณาจักรของคนไทย
เอ ถ้าเริ่มเป็นอาณาจักรของคนไทยก็ต้องเป็นอาณาจักรสุโขทัยใช่ไหมคะ ใช่แล้วล่ะจ้ะลูกประเทศไทยเข้าสู่สมัยประวัติศาสตร์เมื่อพ่อขุนรามคำแหงมหาราชทรงประดิษฐ์อักษรไทยหรือที่เรียกว่าลายสือไทยนี่เองจ้ะ
แล้วจอยรู้ไหมลูกว่าหลักฐานที่แสดงการเข้าสู่สมัยประวัติศาสตร์ของไทยคืออะไร
ศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชหรือเปล่าคะ
เก่งมากลูก
เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆ ฟังที่พ่อของจอยเล่าแล้ว เข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นพี่จะสรุปให้ฟังอีกครั้งนะคะ เกณฑ์ที่นำมาใช้แบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์คือ ตัวอักษรหรือตัวหนังสือนั่นเอง เพราะฉะนั้นยุคสมัยของประวัติศาสตร์สามารถแบ่งออกเป็นสองสมัย คือ สมัยก่อนประวัติศาสตร์และสมัยประวัติศาสตร์ ซึ่งความแตกต่างของทั้งสองยุคก็คือสมัยก่อนประวัติศาสตร์ ผู้คนในสังคมยังไม่มีตัวหนังสือใช้ ส่วนสมัยประวัติศาสตร์นั้น ผู้คนในสังคมรู้จักประดิษฐ์ตัวอักษรขึ้นมาใช้แล้วค่ะ นอกจากนี้การเข้าสู่สมัยประวัติศาสตร์ของแต่ละชุมชนไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับการประดิษฐ์ตัวอักษรขึ้นใช้ในสังคม เป็นเกณฑ์การแบ่ง ชุมชนที่ไม่มีตัวอักษรใช้ เรียกว่า สมัยก่อนประวัติศาสตร์ แต่ในขณะเดียวกัน บางชุมชนที่มีตัวอักษรใช้แล้ว จึงเรียกว่า สมัยประวัติศาสตร์ค่ะ
ช่วงนี้ชี้แนะ
สมัยประวัติศาสตร์ในดินแดนไทย เริ่มในราวพุทธศตวรรษที่ 12 ในช่วงระหว่างพุทธศักราช 1101 ถึง 1200 ดังปรากฏหลักฐานลายลักษณ์อักษรในศิลาจารึกที่กระจายอยู่ที่ดินแดนไทยค่ะ คืนนี้เป็นคืนวันเพ็ญเดือน 12 วัดใกล้บ้านมีการจัดงานลอยกระทง ท็อปและพ่อจึงพากันออกมาลอยกระทง
พ่อครับทำไมถึงต้องมีประเพณีลอยกระทงด้วยครับ แล้วยังต้องออกมาลอยกันทุกปีอีก การลอยกระทงเป็นประเพณีสำคัญที่สืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณ ซึ่งนิยมทำกันในกลางเดือน 12 จ้า แล้วอย่างเงี้ยประเพณีลอยกระทงมีความสำคัญยังไงครับ จริงๆ แล้วลอยกระทงหมายถึงประเพณีบูชาลอยพระพุทธบาท เพื่อแสดงความสำนึกบุญคุณของแหล่งน้ำซึ่งมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิต และเป็นการบูชาพระแม่คงคาตามความเชื่อแต่โบราณ และตามความเชื่อของแต่ละท้องถิ่นจ้า แต่เอ๊ท็อปจำได้ว่าคุณพ่อเคยพาไปงานลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟที่จังหวัดสุโขทัย ท็อปคิดว่าเขาจัดได้ดีมากเลยนะครับ เพราะอะไรเหรอครับ ก็เพราะว่าจังหวัดสุโขทัยพยายามแสดงออกถึงวิถีชีวิตของชาวสุโขทัยตามหลักศิลาจารึกนะสิโดยจะจัดให้เห็นถึงกลิ่นอายของบรรยากาศ และสิ่งแวดล้อมของโบราณสถานซึ่งหาดูได้ยาก จึงทำให้คนอยากไปเที่ยว ถ้างั้นก็แสดงว่าสุโขทัยเป็นราชธานีแห่งแรกของชาติไทยใช่ไหมครับ ใช่แล้วลูก ตั้งแต่เมื่อประมาณ700 ปีมาแล้วล่ะนะ สงสัยจังครับ เราจะแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ของไทยยังไงครับ ไม่ยากเลยลูก ก็แค่แบ่งเป็นสองสมัยนั่นก็คือ สมัยก่อนประวัติศาสตร์และสมัยประวัติศาสตร์จ้า แล้วเราจะรู้ได้ยังไงครับว่าสมัยไหนคือสมัยก่อนประวัติศาสตร์ สมัยไหนคือสมัยประวัติศาสตร์ ถ้าเป็นสมัยก่อน ประวัติศาสตร์จะหมายถึงช่วงเวลาที่มนุษย์ในสังคมนั้นยังไม่รู้จักการใช้ตัวอักษรในการบันทึกบอกเล่าเรื่องราว ส่วนสมัยประวัติศาสตร์นั้นหมายถึงช่วงเวลาที่มนุษย์มีความเจริญมากขึ้น สามารถใช้ตัวอักษรในการบันทึกบอกเล่าเรื่องราวต่างๆ สมัยก่อนประวัติศาสตร์ยังสามารถแบ่งย่อยเป็นยุคหินกับยุคโลหะตามลักษณะของเครื่องมือเครื่องใช้ที่มนุษย์ในช่วงเวลานั้นใช้ในการดำเนินชีวิตจ้า ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่ายุคหินใช้หิน ยุคโลหะใช้โลหะใช่ไหมครับ ใช่แล้วล่ะลูก แล้วยุคในสมัยประวัติศาสตร์ล่ะครับ สมัยประวัติศาสตร์ในดินแดนไทย แบ่งตามอาณาจักรที่สถาปนาราชธานีหรือเมืองหลวงขึ้นในช่วงเวลาต่างๆ ได้แก่ สมัยก่อนสุโขทัย สมัยสุโขทัย สมัยอยุธยา สมัยธนบุรี และสมัยรัตนโกสินทร์จ้า สมัยก่อนสุโขทัยเริ่มต้นเมื่อมีการพบหลักฐานการใช้ตัวอักษรของกลุ่มคนที่ตั้งถิ่นฐานเป็นบ้านเมือง แคว้นโบราณในดินแดนไทย เมื่อประมาณพ.ศ. 1000 แล้วแคว้นโบราณเนี่ยมันมีอะไรบ้างอะครับ แคว้นสำคัญได้แก่ อาณาจักรทวารวดี หริภุญชัย ล้านนา ตามพรลิง เป็นต้น ส่วนสมัยสุโขทัยนั้นเริ่มเมื่อพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ขึ้นครองราชย์และสถาปนาสุโขทัยเป็นราชธานี จนกระทั่งอาณาจักรสุโขทัยถูกรวมเข้ากับอาณาจักรอยุธยาจ้า ต่อมาคือสมัยอยุธยา เริ่มจากปีที่สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทองทรงขึ้นครองราชย์และสถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี จนกระทั่งเสียกรุงเมื่อพ.ศ. 2310 พ่อครับ นั่นข้าวโพดคั่ว เราแวะซื้อกันก่อนได้ไหมครับ แล้วเดี๋ยวพ่อค่อยเล่าต่อ ได้สิลูก
ระหว่างที่รอท็อปกับพ่อซื้อข้าวโพดคั่วนั้น เรามาทำกิจกรรมสนุกสนุกกันก่อนนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็กดปุ่มกิจกรรมด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ ทำกิจกรรมกันไปแล้ว เรามาดูกันต่อเลยนะคะ
ต่อจากสมัยอยุธยาก็คือสมัยธนบุรีใช่ไหมครับ ใช่แล้วจ้า สมัยธนบุรีเริ่มขึ้นเมื่อตั้งกรุงธนบุรีหรือเปล่าครับ ใช่จ้า เมื่อกรุงศรีอยุธยาเสียให้แก่พม่าแล้ว สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงรวบรวมกลุ่มคนไทยไปตั้งราชธานีใหม่อยู่ที่เมืองธนบุรี พระเจ้าตากสินมหาราชทรงเป็นพระมหากษัตริย์เพียงพระองค์เดียวของสมัยธนบุรี หลังจากสมัยธนบุรีก็คือสมัยรัตนโกสินทร์ที่เราอยู่นี้ใช่ไหมครับ เก่งมากลูก พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เสด็จขึ้นครองราชย์และสถาปนากรุงเทพมหานครเป็นราชธานีแห่งใหม่ เมื่อพ.ศ. 2325 จนถึงปัจจุบันจ้า ในที่สุดท็อปก็เข้าใจเสียทีว่ายุคสมัยทางประวัติศาสตร์ของไทยมีอะไรบ้าง ขอบคุณครับคุณพ่อ
เพื่อสร้างความเข้าใจมากขึ้น เรามาดูการแบ่งเส้นช่วงเวลากันนะคะ ซึ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ไทย สามารถแบ่งออกเป็นสมัยก่อนสุโขทัย เริ่มต้นเมื่อประมาณพุทธศักราช 1000 ต่อมาคือสมัยสุโขทัย เริ่มต้นเมื่อพุทธศักราช 1792 ถึงพุทธศักราช 2006 สมัยอยุธยาเริ่มต้นพุทธศักราช 1893 ถึงพุทธศักราช 2310 สมัยธนบุรีเริ่มต้นพุทธศักราช 2310 ถึงพุทธศักราช 2325 และสุดท้ายสมัยรัตนโกสินทร์เริ่มต้นพุทธศักราช 2325 จนถึงปัจจุบันค่ะ
ค่ะเด็กๆก็ดูวิดีโอจบไปแล้วนะลูกนะ แล้วก็เดี๋ยวครูเมย์มีการบ้านนะคะ ให้เด็กๆทำกิจกรรมพัฒนาการเรียนรู้ที่3นะคะ หน้าที่23นะลูกนะ ข้อที่1นะคะ ทำแค่ข้อที่1นะ ข้อที่2ไม่ต้องทำนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ